เวลาเราจะพลิกตะแคงอะไรมันง่ายขึ้นจากเมื่อก่อนนี่มันหนักไอตัวหนักมากเลยจะเหมือนเราค่ายจะปกติอะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่เราทานไอ้สองตัวนี้มาเรารู้สึกมั่นใจขึ้นว่าชีวิตเรามีหวังแล้วเป็นไรเลยค่ะยืนก็ได้เดินได้สะดวกแล้วค่ะ
เหรอคะ จากพี่ อ๋อค่ะ
ปวดกระดูกสันหลังร้าวลงสะโพกแล้วก็ร้าวลงขาขาไม่มีแรง
ปวดแบบไหนคะเนี่ย
ลงก้นกบเลยนะคะปวดร้าวมาก
ค่ะ
ค่ะนวดแผนไทยตามบ้านค่ะ
อ๋อแล้ว
ทีนี้มันไม่หายปวด
ค่ะ
ทีนี้เรารู้ว่าเราเป็นหมอนวดเรารู้ว่าเป็นที่เส้นแต่เราไม่รู้ว่ากระดูกทับเส้น
อ๋อ
เราไม่รู้ว่าปลายประสาทเราเสื่อมด้วยอะไรเงี้ยพอรู้สึกชาที่เราเริ่มเอะใจแล้วว่า
อ๋อค่ะ
เราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นที่อย่างที่เราเข้าใจเลยน่าจะลึกกว่านั้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองค้นหาดูว่ามาเจอผลิตภัณฑ์นี้เอ๊ะมันตรงกับที่เราเป็น
ตัวไหนคะ สองตัวนี้
ถ้าสองตัวนี้เลยค่ะ
อ๋อค่ะน้องกระปุกสีม่วงยูโปรเฟกและกระปุกสีเหลืองยูนิออยนะคะทานแบบไหนคะพี่
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ทานแบบสีม่วง2เม็ดหนึ่งสีเหลืองเม็ดหนึ่งก่อนนอน
ตอนก่อนนอนเหรอคะค่ะ
ค่ะ ก่อนนอนแล้วก็เช้าก็หลังอาหารเราเป็นคนใจร้อน
อ๋อค่ะ
<laughs> ตั้งแต่เราทานนี้มาเราลุกขึ้นเดินเราลงบันไดมาเราไปทำงานเรารู้สึกมั่นใจลูกค้าก็ชมเราว่าเอ๊ะพี่ไปทำอะไรมารู้สึกดีขึ้นเยอะเลยอะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่เราทานไอ้สองตัวนี้มาเรารู้สึกมั่นใจขึ้นว่าชีวิตเรามีหวังละ
อ๋อ อ๋อ
เวลาเราจะพลิกตะแคงอะไรมันง่ายขึ้นจากเมื่อก่อนนี่มันหนัก
เหรอคะ จากเมื่อก่อนหนักเลยพี่
ใช่ตัวหนักมากเลยจากพอเราพลิกตะแคงเวลาเราจะลุกไปห้องน้ำมันเบา
อ๋อค่ะ
มันไม่เซมันไม่เซมันเบาตัวมันเวลาเราก้าวเดินอะไรเราก็ไม่ต้องแบบเกรงระวังมากมายอะไรเงี้ยคือเหมือนเราค่ายจะปกติอะไรเงี้ยค่ะรู้อย่างนี้ดิฉันน่าจะค้นพบตั้งนานแล้วชีวิตดิฉันจะได้มั่นใจขึ้นทำงานได้มากขึ้นอะไรเงี้ย รู้สึกมีความสุขในการทำงานใช้ชีวิตมันก็แทบจะปกติแล้วค่ะ
โอ้ลุกขึ้นป๋อเลยพี่
จากเมื่อก่อนเนี่ยยืนเดินก็ต้องแบบระวังตอนนี้ไม่เป็นไรเลยค่ะยืนก็ได้เดินได้สะดวกเลยค่ะ
จ๋า อ๋อค่ะ
จากก่อนนี้ถ้าหันปุ๊บมันเหมือนจะคว่ำอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
แต่ตอนนี้หันได้อะไรได้ยืนได้หันได้หมดค่ะ
อุ้ยพี่น้องดี
ได้ค่ะที่มีอาการเหมือนดิฉันนะอย่าลังเลเลยค่ะเพราะมันทรมานมาก จะลุกจะเดินจะนั่งแล้วด้วยอายุเยอะขนาดเราแล้วเวลาอั้นฉี่อะไรมันลำบากทานชุดแรกไปรู้สึกดีขึ้นรู้สึกไม่แพงแล้วตอนนี้ <laughs> ใช่ค่ะ
กลับมาใช้ชีวิตได้ขนาดนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุ้มค่ามากเลยนะคะพี่ค่ะ
อืม
ท่านใดค่ะสนใจนะคะทักเข้ามาหาพี่อ้อยได้เบอร์ที่ขึ้นไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ